กำลังโดนกระแสข่าวบันเทิงโจมตีอย่างหนักเลยค่ะสำหรับนักร้องสาวสวยนะ ที่สุดจะอ่อนหวานนะคะนักร้องดังยุค 90 คุณนัทมีเรียนั่นเองค่ะ ตอนนี้เจอดราม่าเต็มๆเลยนะ ถูกจับโยงว่าเป็นคู่ที่ต้องกำลังจะเลิกลากันหรือเปล่านะคะ ซึ่งหลายคนก็อิจฉาอิจฉานะคะ เพราะว่าคู่นี้เขากิ่งทองใบหยกจริงๆค่ะ คุณนัทมีเรียก็สวยเรียบร้อยนะคะในขณะที่คุณอั้มอธิชาตินั้นก็หุ่นแซ่บเหลือเกิน แถมเป็นพระเอกหนังหน้าฟ้าประทานอีกต่างหากนะคะ คราวนี้ค่ะก็มีกระแสข่าวลือกันว่าเตียงหักหรือเปล่านะ บอกว่าพระเอกคนดังเนี่ยดันไปนอกใจภรรยา เพราะว่าไปมีสาวคนใหม่นะคะ อันนี้เป็นข่าวลือที่ออกมาค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้คุณอั้มอธิชาติก็ได้อัดคลิปวิดีโอยืนยันความบริสุทธิ์ว่าไม่ใช่คู่ตัวเองแล้วล่ะนะ เพราะว่ายังคงอยู่บ้านเดียวกันกับ คุณนัทมีเรียนะคะ ยังกินนอนกินข้าวด้วยกันใช้ชีวิตกันแบบปกติปกตินะคะ ซึ่งอันนี้แอดเองก็เห็นว่าช่วงที่คุณอั้มไปช่วยน้ำท่วมนั้น คุณนัทมีเรียก็อยู่เป็นกำลังใจไม่ห่างเลย ช่วยเตรียมข้าวของต่างๆด้วยนะคะ ก็เลยงงนิดหนึ่งว่าเอ๊ะสรุปเช็คคู่นี้จริงหรือเปล่านะ อ่ะมาดูฟากฝั่งโซเชียลมีเดียบ้างนะคะ ที่พอจะเป็นข้อมูลล่าสุดให้หลายคนเนี่ยจับตาความเคลื่อนไหวนะคะ เพราะว่าฝั่งของคุณนัทมีเรียค่ะ ได้ออกมาโพสต์เป็นครั้งแรกแล้ว หลังจากที่มีข่าวลือเหล่านี้นะคะ แต่ถามว่าเป็นการโพสต์ตรงๆเลยหรือเปล่า เป็นคำตอบในเรื่องนี้หรือเปล่า ก็อาจจะไม่ใช่นะคะ แต่หลายคนก็ตีความถึงบริบทนะคะที่เกิดขึ้นก็คือ คุณนัทเนี่ยได้โพสต์ใน IG Story ค่ะ เป็นคลิปวิดีโออยู่บนรถนะคะ มองเห็นถนน แล้วก็ใส่เพลง Be OK เข้าไปนะคะ ในท่อนที่ร้องว่า I just wanna be okay be okay นะคะ คือฉันก็อยากจะโอเคนะ ฉันก็แค่อยากจะโอเค อะไรประมาณนี้นะคะ นอกจากนี้ค่ะในภาพเนี่ย นอกจากจีบนรถแล้วนะคะ ยังจับมือกับหลานสาวด้วยนะคะ พร้อมกับเขียนแคปชั่นแล้วก็แท็กเรียกหลานสาวด้วยว่า together นะคะ ก็นี่ล่ะค่ะจับมือแน่นๆไปด้วยกันแบบนี้ จะมีความหมายนัยยะอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า หลายคนก็ตีความไปต่างๆนานาเลยทีเดียวนะคะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆ ก็คือ มีคนเข้าไประดมคอมเมนต์รัวๆค่ะ ทั้งหัวใจและกำลังใจนะคะ ซึ่งไม่รู้แหละจริงไม่จริงนะคะ แต่กำลังใจล้นโซเชียลแล้วเพราะเอาจริงๆแล้วเนี่ย คุณนัทมีเรียเนี่ยเป็นคนที่มี FC เยอะมาก แล้วก็วางตัวดีน่ารักมาโดยตลอดเลยนะ ซึ่งย้อนกลับไปนิดหนึ่งนะคะว่าคุณอั้มกับคุณนัทเนี่ยเขาก็เข้าประตูวิวาห์กันมาด้วยระยะเวลาที่ยาวนานก็ถือว่าเป็นรักที่มั่นคงเลยทีเดียวนะคะแล้วก็เป็นคู่ที่เหมาะสมจนหลายคนเนี่ยอิจฉาตาร้อนเลยนะแล้วก็รักกันมาได้อย่างยาวนานด้วยซึ่งทั้งคู่เนี่ยรู้จักกันเพราะว่าบุญภาวาสนาส่งนะคะเกิดจากการทำบุญเจอกันบ่อยๆนะคะหลังจากนั้นคุณอั้มเนี่ยก็เป็นคนจีบคุณนัทเองนะคะก็เรียกว่าตอนนั้นเนี่ยเรียกว่าพี่สาวเนาะเรียกว่าพี่นัทนะคะก่อนที่จะมาคบหาดูใจแล้วก็ลงเอยเข้าประตูวิวาห์กันในที่สุดนั่นเองนะคะก็เลยทำให้หลายคน ติดใจสนใจแล้วก็ตามข่าวนี้มากๆเลยทีเดียวค่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งดราม่าที่เกิดขึ้นนะในช่วงเวลานี้นะคะถ้าใครชื่นชอบข่าวดารานะคะรวมไปถึงแง่มุมต่างๆของคนดังแล้วก็กดติดตามนะ follow นะคะดราม่าซีนเอาไว้ยังไงเจอกันคลิปหน้าจะดราม่ากันเรื่องอะไรอีกก็ติดตามไว้เลยนะคะวันนี้แอดมินขอ say goodbye ไปก่อนค่ะ